ผมเดินมาไกลขนาดนี้เสียงยังได้ยินหรือเปล่านะฮะ
ผมพยายามตะโกนให้มันดังที่สุดแล้วนะครับ ในชีวิตความเป็นจริงคงไม่มีใครนั่งตะโกนแบบนี้หรอก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมารีวิวไมโครโฟนไร้สายนะครับมาแกะกล่องกันก็มีตัวรับสัญญาณสำหรับเสียบโทรศัพท์นะครับใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วก็ไมโครโฟนนะครับแล้วก็มีสาย USB Type C สำหรับชาร์จตัวไมโครโฟนไร้สายนะฮะแล้วก็มีคู่มือที่เราชอบอ่านกันเป็นประจำโอเคสำหรับวิธีการใช้งานก็แค่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็เปิดไมค์เอาไมค์มาหนีบกับเสื้อพร้อมใช้งานแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมโครโฟนไร้สายนะครับ ใครที่ทำ vlog ไลฟ์สดขายของอะไรนะครับ แนะนำเลยต้องมีนะครับ มันจำเป็นมากแล้วก็ตัวนี้มันไกลได้ถึง 20 เมตรนะครับ โคตรคุ้มอ่ะราคาไม่กี่บาทเองนะครับ ลองฟังดูนะครับ ผมเดินมาไกลขนาดนี้เสียงยังได้ยินหรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดไมค์ออก
โอเคตอนนี้ผมถอดไมค์ออกแล้วนะครับ ลองฟังดูคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ผมพยายามตะโกนให้มันดังที่สุดแล้วนะครับ ในชีวิตความเป็นจริงคงไม่มีใครนั่งตะโกนแบบนี้หรอกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ